คั่วกลางไปเข้ม เห็นไหมครับเมล็ดพีเบอรี่มันจะเป็นเมล็ดกลมๆอย่างนี้เลยนี่กลมดิกเลยไม่ได้เมล็ดแบ่งซีก สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้า วันพฤหัส ที่สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกแปดนะครับหัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมนะครับโอเค เช้านี้นะครับ บรรยากาศที่วังจุฬาเทพเมืองปทุมเนี่ยวันนี้แดดออกครับจริงๆเนี่ย กรมอุตุเนี่ยบอกว่าฝนจะตกหนักจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าวันนี้เช้ามาแดดออกแต่ก็ยังพยากรณ์อากาศอยู่นะครับว่าฝนน่าจะมาช่วงบ่ายๆนะครับจนถึงเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานนะครับส่วนหัวกลมชงกาแฟอยู่ณวังสุราเทพเมืองปทุมครับโอเคเช้านี้เราจะใช้กาแฟเมล็ดพีเบอรี่นะครับเป็นของจินคอฟฟี่ นะครับเป็นเมล็ดพีเบอรี่ โอเคแล้วเราจะใช้ดริป teacoffee ในการ ชงกาแฟนะครับเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันดีกว่า โอเค นะครับ ช่วงนี้ อากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วย ขั้นแรก เราต้มน้ำกันก่อนครับ โอเคเราใช้อุปกรณ์ไทเทเนียมนะครับ อันนี้เหยือกก็เป็นดริปไทเทเนียมด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันดีกว่าดริป teacoffee ครับเช้านี้ด้วยเมล็ดพีเบอรี่ โอเคขั้นแรก บดกาแฟกันก่อนนะครับ เอาเมล็ดพีเบอรี่เราตัวนี้เป็นฟูซิตี้นะครับ เป็นเมล็ด คั่วกลางไปเข้ม เห็นไหมครับเมล็ดพีเบอรี่ มันจะเป็นเมล็ด กลมๆอย่างนี้เลยนี่กลมดิกเลย ไม่ได้เมล็ดแบ่งซีก หนึ่ง เขาว่ามีปริมาณอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค บดกาแฟกันครับเดี๋ยวเรากาแฟบดสักครู่นึง โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ โอ้ หอมกรุ่นเลย ไปนะครับ ใส่ลงใน นี่ครับ ดริป teacoffee ง่ายๆ
โอเค ได้กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า องศานะครับ เราก็บรูมกาแฟกันครับ ให้กาแฟได้ตื่นตัว ให้มันชุ่มชื้นครบ ปล่อยให้มันฟูขึ้นทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ โอเค หลังจากผ่านไป สามสิบ วินะครับ เราก็น้ำหนึ่งได้เลย หยดตรงกลางนะครับ ค่อยๆหยด ค่อยวน ผมจะใส่ ให้มันฟู จนเต็ม โอ้โห ครีมมากสุดยอด โอเค รอบนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ โอเค สักครู่นึง โอเค หลังจากผ่านไป ยี่สิบ วินะครับ เราก็มาน้ำที่สองกัน น้ำที่สองก็อีกประมาณ ยี่สิบ วิครับ สวยงาม เดี๋ยวรอกาแฟลงนะครับ นี่คือดริปที่สอง ยี่สิบ วิ โอเค ดริปที่สามนะครับ ก็อีกประมาณ ยี่สิบ วิครับ ช้าๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ปิดฝา แล้วก็ ทิ้งไว้อยู่ประมาณ สามสิบ วินาที และเดี๋ยวมาเสิร์ฟกันครับ สักครู่หนึ่ง โอเค เรียบร้อย หลังจากผ่านไป สามสิบ วินะครับ เสิร์ฟได้เลย โอ้โห สีเข้มได้ใจ แน่
เรียบร้อยครับ กาแฟยามเช้าพร้อมเสิร์ฟไปทานกาแฟกันครับ โอเคเรียบร้อยผมได้กาแฟมาแล้วครับ หอมกรุ่นกาแฟ ช็อตนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เหลือนะครับที่กาแฟเนี่ยผมยังมีน้ำเหลืออยู่ อีกประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ผมจะใส่ลงไป รอบหนึ่ง ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะใส่ให้หมดเลยนะครับซึ่งจะทำให้ น้ำตัวนี้เนี่ยก็อาจจะ เบาบางลงบ้างแต่ก็จะเป็นช็อตสองนะครับแล้วก็ปิดฝาส่วนตัวนี้เนี่ยผมจะแช่ทิ้งเอาไว้ ประมาณหนึ่งนาทีเลย ส่วนช็อตแรก กาแฟหอมกรุ่นครับเดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุม กาแฟเมล็ดพีเบอรี่นะครับของจินคอฟฟี่ อุปกรณ์ไทเทเนียมดริป teacoffee และเตา APG ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เอกนะครับ สวัสดีครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็นเมล็ดพีเบอรี่ครับของจินคอฟฟี่นะครับเป็นฟูลซิตี้กลางไปเข้มนะครับแล้วก็ผมใช้ดริป teacoffee ในการชงกาแฟ มาชิมกันครับ โอ้โหกาแฟหอม โอ้ โอ้รสหวาน ขมไปปลายนะครับแล้วก็ไม่ติดเปรี้ยว สดชื่นเลยโอ้ดีนะ สรุปคือสุดท้ายนะผมว่าใช้วิธีการดริปน่าจะดีที่สุดนะครับโอเคพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับไปหาชิมกัน